ขอเจริญพร สาธุชนพี่น้องชาวไทยทุกท่าน บัดนี้ ถึงวาระดิถี ขึ้นปีใหม่ ปีพุทธศักราช 2558 เป็นที่ยินดีชื่นใจ ของประชาชนคนทั้งหลาย ทั่วไป ในความเป็นจริง วันขึ้นปีใหม่ เป็นแต่เพียงสมมุติหมายให้รู้ว่า ครบรอบปีหนึ่ง ตามสุริยคติ ที่มนุษย์ได้สมมุติกันมาช้านาน หากแต่วันหนึ่ง ก็ยังคงมี 24 ชั่วโมง สัปดาห์หนึ่ง ก็ยังคงมี 7 วัน และปีหนึ่ง ก็ยังคงมี 12 เดือน หาได้เพิ่มขึ้นหรือลดลงไม่ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสอนมนุษย์ มิให้ตกอยู่ในความประมาท ให้รีบเร่งทำความดี ไม่ต้องรอวันเวลาที่จะทำความดี ดังพระพุทธวจนะ ในอังคุตตรนิกายติกนิบาตที่ว่า สุนัขขัตตังสุมังคลัง สุปภาตังสุหุตถิตัง สุขโนสุมุหุตโตจะ สุยิฏฐังพรหมจาริสุ คนทั้งหลาย ประพฤติชอบเวลาใด เวลานั้นชื่อว่า เป็นฤกษ์ดี มงคลดี สว่างดี รุ่งดี ขณะดี ยามดี และบูชาดี ในพรหมจารีบุคคล ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และกุศลจริยาสัมมาปฏิบัติทั้งปวง ได้โปรด ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ให้ทรงหายจาก พระอาการประชวรโดยเร็ว ทรงพระเกษมสำราญ ในสิริราชสมบัติสิ้นกาลนาน ท่านทั้งหลาย บัดนี้ ถึงวันขึ้นปีใหม่แล้ว สิ่งที่ท่านทั้งหลายต้องการประสงค์ ก็คือความสุข และความสงบ ความสุขและความสงบนั้น จะเกิดมีขึ้นได้ ก็ด้วยอาศัยศีลเป็นประการสำคัญ ดังที่ คณะรัฐบาล ก็ต้องการ ความปรองดอง สมานฉันท์สามัคคี อันนี้ก็ ต้องอาศัยศีลเช่นเดียวกัน ดังนั้น ขอท่านทั้งหลาย จง ตั้งมั่น ในศีลห้า หนึ่ง ไม่มุ่งร้ายทำลายผู้อื่น สอง ไม่ทุจริตคดโกง สาม ไม่ประพฤติผิดในกาม สี่ ไม่หลอกลวงกล่าวเท็จ ห้า ไม่เกี่ยวข้องสิ่งเสพติดให้โทษ อันนี้ท่านทั้งหลาย เมื่อมีศีล ก็มีสุข มีปรองดอง มีสมานฉันท์ มีสามัคคี มีสันติสุข และ มีการปลอดจากยาเสพติดให้โทษ ขอท่านทั้งหลาย จงมีความสุขกายมีความสุขใจ ตลอดปีใหม่และตลอดไปเทอญ